ครับก็กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายนะครับ คลิปนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัด หกจุดสาม นะครับใน หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เล่มที่สอง นะครับเรื่องเส้นขนานนะครับ ก็ไปดูกันทีละข้อเลยนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ หกจุดสาม นะครับหน้า ห้าสิบหก อ่าในส่วนของเส้นขนานนะครับ ระยะห่างระหว่างจุด กับ เส้นตรง ระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงวัดได้จากระยะทางที่สั้นที่สุด จากจุดไปยังเส้นตรงรังสีหรือส่วนของเส้นตรงนั้น นะครับกิจกรรมสำรวจระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรง วัดความยาวของเส้นตรงแล้วตอบคำถาม นะครับทีละข้อ ข้อแรกก่อนนะครับ ขออนุญาตขยายขึ้นเพื่อจะได้เห็น ด้วยกันอย่างชัดเจน นะครับ เส้นแรกส่วนของเส้นตรง เอ ซี นะครับ เอ ซี เท่าไหร่ครับจาก A มาหา C ตรงนี้นะครับ สองจุดห้า จุดหก จุดเจ็ด จุดแปด เพราะนั้น เส้นส่วนของเส้นตรง เอ ซี ยาวเท่าใดก็ต้องตอบ สองจุดแปด เซนติเมตรนะครับ ต่อไปส่วนของเส้นตรง เอ ดี นะครับจาก A มาหา D A มา D เท่าไหร่ครับ ความยาว นะครับ สองจุดห้า จุดหก จุด สองจุดเจ็ด นะครับ สองจุดเจ็ด เซนติเมตร ต่อไปความยาวส่วนของเส้นตรง เอ อี จาก A มาหา E นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ตรงนี้นะครับ สองจุดห้า เส้นที่ยาวๆ สองจุดหก สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะครับ เซนติเมตร ต่อไปส่วนของเส้นตรง เอ เอฟ จาก A มาหา F นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ สามจุดห้า อยู่ตรงนี้ยังไม่ถึง สามจุดห้า เพราะนั้นได้ สามจุดสี่ เซนติเมตร นะครับข้อที่ห้าจุด A ห่างจากจุด อาจากเส้นตรง บี จี เท่าใด ย้อนขึ้นไปข้างบนนะครับเขาบอกว่าระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงวัดได้จากระยะทางที่สั้นที่สุด ย้ำนะครับสั้นที่สุด ขีดเส้นใต้ไปเลย จากจุดไปยังเส้นตรงหลังสีหรือส่วนของเส้นตรงเพราะนั้นสั้นที่สุดเท่าไหร่ครับ สองจุดแปด สองจุดเจ็ด สองจุดแปด สามจุดสี่ เพราะนั้นคำตอบคือ สองจุด เจ็ด เซนติเมตรนั่นเอง ต่อไปข้อที่สอง นะครับ ข้อที่สอง หาระยะ ความยาวนะครับของส่วนส่วนของเส้นตรง วี คิว วี คิว เส้นแรกข้างบนสุด นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ สองจุดห้า สองจุด หก สองจุดเจ็ด นะครับได้ สองจุดเจ็ด เซนติเมตร วี อาร์ ก็ V มาหา R หรือ R ไปหา V นะครับได้เท่าไหร่ครับ สองจุด สี่ เซนติเมตร ต่อไป วี เอส นะครับ วี เอส ได้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้คือเท่าไหร่คือ สองจุด สาม เซนติเมตรต่อไป วี ที วี ที ได้เท่าไหร่ครับ เกือบสามแต่ไม่ถึงคือ เหลืออยู่นิดนึงนะครับเกือบ สองจุดเก้า แต่ยังไม่ถึงก็จะเป็น สองจุดแปด เซนติเมตร ห้า จุด V ห่างจากส่วนของเส้นตรงอาจากเส้นตรง พี ยู เท่าใดนะครับระยะที่สั้นที่สุดคือระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรง สองจุดเจ็ด สองจุดสี่ สองจุดสาม สองจุดแปด เพราะนั้น ระยะที่ใกล้ที่สุดสั้นที่สุดคือ สองจุดสาม นะครับเพราะนั้นตอบ สองจุดสาม เซนติเมตร จากกิจกรรม นะครับ จะพบว่าเส้นตั้งฉากเป็นส่วนของเส้นตรงที่สั้นที่สุด ดังนั้นระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงคือความยาวของส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุด ไปตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรงนั้น อีกครั้งนะครับเส้นตั้งฉากเป็นส่วนของเส้นตรงที่สั้นที่สุด จากข้อที่หนึ่งนะครับเส้นที่ตั้งฉากคือเส้นที่สั้นที่สุดก็คือ สองจุดเจ็ด คือ เอ ดี ข้อที่สองเส้นที่สั้นที่สุดคือ วี เอส ก็คือเส้นที่ตั้งฉากพอมีสัญลักษณ์ตั้งฉากอยู่ เส้นตั้งฉากเป็นส่วนของเส้นตรงที่สั้นที่สุด ซึ่งก็คือระยะห่าง นะครับของจุดกับส่วนของเส้นตรงหรือเส้นตรงหรือรังสี ดังนั้นระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงคือความยาวของส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดไปตั้งฉากกับเส้นตรงนั้นลากจากจุดไปตั้งฉากคือความยาวนะครับเพราะเป็นตัวที่สั้นที่สุดนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับกดติดตามแล้วก็มีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับที่ด้านขวาเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะได้มาลงในครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ